ทาทั่วใบหน้าหรือว่าทาเฉพาะตรงที่เป็นฝ้านะคะสำหรับตัว Crena X Anti Melasma ตัวนี้นะคะ เป็นครีมทาฝ้านะคะ แล้วก็เขาไม่ได้ช่วยแค่เรื่องของปัญหาฝ้าเท่านั้นนะคะ แต่ว่าใครที่มีปัญหาผิวหมองคล้ำ มีรอยดำ รอยจุดด่างดำ รอยสิวนะคะ หรือว่าต้องการให้ผิวเนี่ยมันมีความกระจ่างใสมากขึ้นเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ วิธีใช้ตัวนี้ค่ะ ให้ทาบำรุงทั่วใบหน้า แล้วเราสามารถทาย้ำบริเวณที่เรามีปัญหาอยู่ด้วยได้นะคะ อย่างเช่นเรามีปัญหาตรงฝ้าตรงกระนะคะ รอยดำจากสิว รอยจุดด่างดำต่างๆเนี่ยก็สามารถทาย้ำบริเวณตรงนั้นได้อีกด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นกลุ่มของเวชสำอาง เป็นครีมทาฝ้าที่ค่อนข้างมีความปลอดภัยนะคะ มีสารสกัดเข้มข้นที่ช่วยในเรื่องของการกระบวนการต่างๆ ที่จะทำให้เกิดฝ้านะคะ แล้วก็ลดโอกาสในการที่จะเกิดฝ้าใหม่ๆได้อีกด้วย นอกจากนั้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีความปลอดภัยสูง เป็นกลุ่มเวชสำอาง ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ คุณแม่ตั้งครรภ์สามารถใช้ได้ คนที่ไม่ได้เป็นฝ้าก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ช่วยแค่เรื่องลดฝ้าหรือว่าลดปัญหาฝ้าเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเขายังช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวไปในตัว เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ลดโอกาสในการเกิดปัญหาสีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ หรือพวกรอยดำรอยจุดด่างดำต่างๆเนี่ยก็ช่วยให้จางลงได้ด้วยค่ะ ตัวนี้ทาบำรุงทุกวันเช้าเย็นได้เลยนะคะ แล้วก็แนะนำให้ใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างน้อยสัก สองถึงสาม สัปดาห์ขึ้นไปเนี่ยจะค่อยๆเห็นการเปลี่ยนแปลงของผิวที่ดีขึ้น ผิวจะเนียนนุ่มชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ แล้วก็พวกความเข้มต่างๆของพวกฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำต่างๆเนี่ยจะค่อยๆจางลง แล้วก็ผิวแลดูกระจ่างใสมากขึ้นอีกด้วยค่ะ แนะนำให้ใช้ร่วมกับครีมกันแดดเสมอนะคะ ตัวนี้เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างมีความปลอดภัย ราคาไม่แพงเลยนะคะ หนึ่งหลอดให้มา สิบห้า กรัมนะคะ หลอดหนึ่งเนี่ยราคาประมาณ สองร้อย กว่าบาทต้นๆนะคะ ถ้ากดสั่งซื้อในตะกร้าเนี่ยก็คือส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ แต่ว่าเตือนไว้ก่อนอย่าหลงเชื่อซื้อของปลอมลอกเลียนแบบนะคะ สั่งซื้อของแท้นะคะ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปหรือว่าจะจิ้มในตะกร้าสินค้าในคลิปนี้ได้เลยค่ะ